มาแล้วน้องบางออนสวัสดีครับ เอาแล้วตรงนี้สเปรย์ไปแล้วเรียบร้อยฮะน้องอินนะเก็บไปหนึ่ง น้อง AM โอ้แล้วตรงนี้แล้วเรียบร้อยฮะเจอน้อง อะไรเนี่ยอนุรักษ์เก็บไปครับนี่ ไปกินข้าวแล้วไป ไป <laughs> กินข้าวแล้วไปไปเรียนอนุรักษ์ไปดิ อัปเดตแบบใหม่โคตรงง ไม่งงไม่งงมันก็เปลี่ยนรูปลักษณ์แค่นิดหน่อยนั่นเองฮะเดี๋ยวเราก็ไม่งงแล้ว ปึ๊บอัปเดตใหม่ไม่เท่าไหร่มันไม่อัพแพทกันโปรด้วยนี่สิปัญหา วิ่งมาแล้วครับอนุรักษ์ตัวตึงแล้ว โบะ อาโบอาโบจะมา เฮ้ยจะมาครับปั๊บอาโบจะมาอเพื่อ ลงมาโทษกอบตุยฮะเนื่องจากตายวง แล้ว1 2 3ครบแล้วเสียชีวิตกันไปเยอะมาก อุ้ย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 จุกโลบอีกเม็ดเดียว หมายถึง1 2 3เนี่ย วงแรงเกิน มันหมดคนเดือดมันแรงอยู่แล้ววงอ่ะ พี่ผู้คนที่อยู่ข้างหลังพี่ไง เดี๋ยวคนที่อยู่ข้างหลังพี่ก็จะไปหาเรา แล้วก็จะจับเราตอกสดๆอ่ะ แล้วก็จวบจวบ โจ๊ะ โอ้โห ยิงกันนะกระจายเลยทีนี้ เสียหายทุกคนนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะครับ thank you very much มาละอ้าวโอ้ ซับรูดเนี่ย ทำไงให้ซับรูด ต่อซับเลยนะ ปะโทอุตส่าห์ได้สีเขียวหายโอ้สีเขียวหายแล้วว่าโอ้ ไอหนึ่งเป็นสีเขียวคนเดียวเลยทีนี้ ไปแล้วฮะโจ๊ะ โจ๊ะเรียบร้อย เรียบร้อย SNO1 ครับ เอาจริงดิ แล้วตรงนี้จึ๊บจึ๊บโอ้โหลูก200 เมตร ปะโท ลืมอะต่อเติมบอกกูลืมเปลี่ยนสกายเอล <laughs> ขอบอล ไอเชื่อ เดี๋ยวอาโนอยู่กับ SNO1 แล้วตอนนี้ อาโนมีชาร์จบาร์เตอร์เอ้ยโนหนึ่งมีชาร์จบาร์เตอร์ฮะ อาโนวิ่งเข้ามาแล้วก็ จวบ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 เรียบร้อย แบบแรกแกไป <laughs> แจกเบอร์ด้วยเบอร์บอ แล้วน้องบูย่าตรงนี้บูย่าก็มาอะไรเนี่ยหลอนหมดแล้ว